โอเค สวัสดีครับทุกคน วันนี้จะมารีวิวเจ้าเครื่องนวดคอนะครับผมนะ Next Messenger เป็นเครื่องนวดคอ รุ่นอะไรวะ รุ่น Jeeback Jeeback อะไรก็ไม่รู้นะ น่าจะเป็น Jeeback G6 นะครับผม อ่า นี่ เป็นโมเดล G6 นะ เดี๋ยวเราแกะกันเลยละกันครับ นะเดี๋ยวเรามา inbox ไปด้วยกันเลยละกันนะครับผม เผื่อเผื่อว่าสินค้าแบบว่ามีปัญหาปัญหาอะไรนะครับผมนะ นะ โอเค อ่า แพ็กเกจค่อนข้างดีอยู่พอสมควรเลยทีเดียวทุกคน inbox ไปด้วยกันนะครับผม Open ยังไงเออ อ๋อ Open อย่างนี้ นี่ ภายในกล่องมีอะไรบ้าง ก็จะมีคู่มือนะ คู่มือเป็นกระดาษไข แล้วก็มีเจ้าเครื่องนี้ โห มันพับได้ขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ย เฮ้ย เจ๋งนะเนี่ย แล้วก็ด้านในก็มี อันนี้คือถุง ถุงนะ เขาม้วนมา Jeeback G หก นะครับผม Jeeback G หก นะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องชาร์จ เป็น charge cable แล้วก็นี้เป็น user manual นะครับ อันนี้คืออะไรวะ อันนี้เป็นสายชาร์จปกติ อันนี้คืออะไรทุกคน หรือว่าเป็นครีมนวดคอหรือเปล่าเอ่ย Aloe Vera Gel เป็น มอยเจอไรเซอร์ นะครับผม เออ มี มอยเจอไรเซอร์ มาด้วยว่ะ นะ แล้วก็แน่นอนเป็นมีผลิตภัณฑ์หลักของเขาเลยก็คือเครื่องนวดคอครับ อ่ะ ดูกัน ตอนนี้เรามา inbox กันสดๆเลยครับทุกคนครับ นี่เป็นอย่างนี้ แล้วมันหักได้ มันหักอย่างนี้ได้ ใช่ป่ะ แล้วมันน่า มัน มันน่าจะแบบยืดได้เนาะ นะ น่าจะเป็นยืดได้ คือเท่าที่อ่านมาก็คือเปิดเครื่องปุ๊บ เฮ้ย แต่เปิดเครื่องปุ๊บมันก็จะมีกระแสไฟฟ้าส่งผ่านแล้วมันเหมือนแบบหลักการแบบนวด นวดคอใช้มือบีบจริงๆ ซึ่งอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะว่ามัน มันจะรู้สึกยังไง เพราะว่าก็ใช้ครั้งแรกเหมือนกัน อันนี้ดู product เขาก่อนละกันนะ product เขาแบบนี่เหมือนสีของ เอช อาร์ วี Premium Sunlight เหมือน เหมือนกันนั่นนะ เออ สี สีเหมือนรถยนต์น่ะ ขาว Sunlight อะครับ เนาะ โอเค น่าจะประมาณนี้ เดี๋ยวเราลองมาดูกัน ตรงนี้คืออะไร อันนี้ปุ่ม ปุ่มเปิดปิด อันนี้คืออะไร ไม่แน่ใจ คือยังไม่ได้อ่าน user manual นะ อันนี้มันกลิ้งได้ว่ะทุกคน มันกลิ้งได้ โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวเราลองมาดูกันครับทุกทุกคนว่า ว่ามันใช้งานยังไงครับ โอเค ทุกคนหลังจากที่เราเอาไปชาร์จได้สักพักหนึ่งนะครับผมไม่ไม่นานหรอก เดี๋ยวเราลองมาเปิดดูกันนะครับ ทุกคนครับ การเปิดน่าจะเปิดตรงนี้อ่ะคือผมยังไม่อ่านคู่มือนะ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับทุกคนเปิดอันนี้ อ้าวทำไมไม่ติดอ่ะ ค้างไว้ต้องกดค้างไว้ เล็บยาวขออภัยด้วยนะด้วยนะครับขี้เกียจตัดอยู่
Start massaging.
อ๋อ start messaging เฮ้ยดีว่ะ มันเป็นภาษาอังกฤษทุกคน start แล้วไงต่อ แล้วไงวะ
Intensity level one.
อ๋อ ตรงนี้มันจะมี มีอันนี้อันนี้ด้วย
Lowest intensity level. Lowest intensity level.
Intensity level low นะครับผม น่าจะเป็น low
Intensity level one.
อันนี้น่าจะเป็นความหนักหน่วงในการปล่อยกระแสไฟฟ้าที่จุดนี้นะครับ
Lowest intensity level.
อันนี้คือ intensity การปล่อยกระแสไฟฟ้าที่คอต่ำที่สุดครับ
Intensity level one.
level หนึ่ง
Intensity level two.
level สอง
Intensity level three.
ระดับสาม
Intensity level four.
ระดับสี่
Intensity level five.
ระดับห้า
Intensity level six.
ระดับหก
Intensity level seven.
ระดับเจ็ด
Intensity level eight.
มีถึงเท่าไหร่เนี่ย
Finish massaging.
อ๋อ มีถึงระดับแปดครับ ใช่เหรอวะ อ่า แล้วมันก็หายไป อ๋อ ดับ
Start massaging.
อ๋อ เมื่อเมื่อกี้สงสัยว่าระดับเยอะสุดก็เลย ก็เลยนี่มั้งก็เลยใช้แบตเยอะ
Low temperature heat mode.
อ๋อ นี่คือปรับ ปรับระดับอุณหภูมิ อันนี้คือต่ำสุดครับ
Medium temperature heat mode.
อ่า อันนี้เป็นระดับความร้อนระดับกลาง
High temperature heat mode.
อันนี้ความร้อนสูงสุดครับทุกคน
Heat mode off.
อันนี้โหมด off ถ้ามันถ้าไฟไม่ติดตรงนี้คือโหมด off นะครับผมทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเราลองมาใช้กันเลยแล้วกันครับ ลองดูกันว่ามันความรู้สึกเป็นยังไงนะครับทุกคน ตอนนี้เครื่องเครื่องเครื่องเปิดอยู่นะ เครื่องเปิดอยู่นะอยู่นะครับทุกคนครับ เราเปิดเป็น
Low temperature heat mode.
ระดับต่ำก่อนนะ
Medium temperature heat mode.
เอาเป็นแบบมีเดียมแล้วกันเนาะ แล้วเราก็มาหมุนตรงนี้เนาะ
Intensity level one.
ระดับหนึ่ง มันจะรู้สึกเหมือนกับการ อุ้ย เหมือนกับการสั่นของไอ้แผ่นแผ่นเหล็กตรงนั้นนะที่คอครับทุกคน นี่คือระดับหนึ่ง รู้สึกว่าระดับมีเดียมมันจะร้อนเกินไป
High temperature heat mode off.
เอา heat mode off ก่อนละกันนะครับ เนี่ย heat mode off ก็ปรับตรงนี้ ถ้าจะเป็นแบบว่า โอ้จะแบบแค่แค่ระดับหนึ่งก็แบบ คือจังหวะ ถ้าทุกคนจะ ถ้าผมจะบอกทุกคนใช่ไหม มันจะรู้สึกของการสั่นที่คอ มันไม่ได้เหมือนการบีบ บีบ ใช้มือบีบที่คอนะ มันเป็นการปล่อยกระแสไฟฟ้าแล้วก็ให้ ให้ตัวแผ่นเหล็กเนี่ยมันสั่นครับทุกคน มันก็จะดังจืด จืด เป็นจังหวะที่แบบแตกต่างกันไป ผมไประดับสองนะ
Intensity level two.
อันนี้เลเวลสองครับ ระดับสองครับ มันก็จะเร็วขึ้น มันก็จะปั่นเร็วขึ้น เออ มัน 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 มันก็จะสั่นเร็วขึ้น โดยจังหวะมันไม่ได้แบบ จังหวะตายตัวครับทุกคน ก็เดี๋ยวต้องดูกันต่อไประดับสองนะ แต่ระดับสองผมว่าแรงนะ ลองดูระดับสามครับ
Intensity level three.
อ๋อ คือถ้าใครจะซื้อมาแล้วให้ความรู้สึกเหมือน เหมือนว่าเฮ้ยแบบ แฟนเรามาบีบนวดให้เราที่คอนี่ คนละฟีลลิ่งกันนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ผมตอบได้เลยว่ามันไม่ใช่ มันคือการสั่นซึ่งการบำบัดด้วยไฟฟ้าเหรอ ก็เดี๋ยวเรา เดี๋ยวผมลองใช้ไปเรื่อยๆแล้วกันนะ แล้วเราจะมาบอกนะครับผมว่า เออ ว่ามัน มันหายเมื่อยได้จริงไหมนะครับ ทุกคนนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าความ ความรู้สึกของที่แบบว่า ถ้าจะแบบให้คนมาบีบคอเราข้างหลังให้อย่างเงี้ย แล้วแบบมันรู้สึกว่ามันฟิน แต่อันเนี้ยมันเป็นรู้สึกที่แบบเป็นเครื่องที่แบบ มันคือการปล่อยกระแสไฟฟ้าสู่กล้ามเนื้อ เป็นการกระตุ้นแล้วกัน ผมว่ามัน มัน มันคือการกระตุ้นแล้วกันเนาะ เนาะ เออ ประมาณนั้นนะครับผม
Finish massaging.
อ่า finish massaging นะครับผม ดีตรงที่ว่ามันคือเป็นภาษาอังกฤษทุกคน ผม ผม ผมชอบ ผมชอบนะครับ นะ ของ Jeeback Jeeback Smart Scientech นะครับผมนะ อันนี้ โอเค ประมาณนั้น Jeeback g six นะครับ โอเค ขอจบการรีวิวจากการเท่านี้ครับ